ครับหวัดดีครับเพื่อนๆครับ ประภาสมะพร้าวบอนไซคือเก่าครับ มื้อนี้สิได้เวลามากรีด พร้าวบอนไซที่เฮ็ดใส่รูปมิชลินลงไปใน อี พี ที่แล้วให้ เด้อครับเด้อได้ครบกำหนดกรีดแล้ว เออ นี่ครับ เฮ็ดงวดนั้นยัง ต้นน้อยๆยอดน้อยๆอยู่ตอนนี้ยอดยอดใหญ่เติบแล้วครับเพื่อนๆยอดใหญ่เติบแล้ว เฮ็ดได้รูปแบบเอามาใส่ในโตมิชลิน อ่า ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับอันใดมันสิสวยสิงามก็ต้นนี้ก็เอามาไว้ข้างทาง เป็นลักษณะคนยืนอยู่ข้างทางครับ แต่วันนี้เขาครบกำหนดกรีดแล้วครับนี่ เขาห่มขึ้นสูงแล้วครับนี่ นี่ ห่มขึ้นสูงแล้วจะไม่กรีดให้เขาครับ เฮ็ดไว้กับหมู่หลายๆต้นนั่นละ แต่ว่าอยู่ไกลหมู่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอก แต่ว่าเดี๋ยวก็สิไปถ่ายวินเทจให้เบิ่งจักหน่อยอยู่ วินเทจ นี่ครับรูปลักษณะครับ เฮ็ดสวยงามครับ ที่นี่ที่ผมเคยเว้าว่า วินเทจใหญ่ซ่าเด้อบาดนี้ผมจะมาให้เบิ่ง อัปเดตอีก หลังจากที่อัปเดตงวดที่แล้วไปแล้ว ก็สิมาอัปเดตซ้ำอีกครับ ว่าเป็นจังไดครับ นี่ครับ ก็ยังบ่ไปไสมาไสอยู่คือเก่าครับผม ครับ ยังน้อยอยู่คือเก่าครับยังบ่ทันได้ใหญ่ไปไสมาไสเลย ไอ อีกต้นหนึ่งที่ว่าผมอัปเดตเป็นกระถางสีออกน้ำตาลน้ำตาลน่ะ วินเทจนี่ เพาะก่อน ปอกเห็ดก่อน แต่ว่าต้นที่กระถางสีน้ำตาลที่ว่าผม อัปเดตหมู่บ้านนี่ที่ว่าไปกรีดให้ลูกค้าหลังการขายนะ เขาออกใบจริงแล้วครับ แต่ว่าวินเทจได้ส่ำนี้ครับ อ่าก็เลยอยากให้เบิ่งกันไปเป็นระยะระยะครับว่าเป็นยังไงมายังไงครับนี่แหละครับ วินเทจครับอืม ครับเพื่อนๆก็เลยอยากให้เบิ่งไป กะ เพื่อนๆผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดก็อยากให้ตัดสินใจครับว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดีนะประมาณจังซั่นนะ อ่า ก็แล้วแต่รูปแบบของผู้ใดสิเฮ็ดนะบางคนก็เฮ็ดมาสวยงามไปเจริญงอกงามไว้อยู่แต่ว่าผมเฮ็ดคือบ่คือบ่งามก็บ่จักครับ ครับ อันนี้ผมก็สิถ่ายให้ให้ให้เบิ่งซ้ำนี่ครับ เพราะว่าไอ้ ที่แรกผมว่าสิไอ้ ถ่ายการกรีดให้เบิ่งนำแต่ว่าที่นี่ว่าขากล้องผมมันบ่พร้อมครับผม คือสิถ่ายบ่ได้ผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งว่าหลังจาก ที่เอาใส่ไปก็ ผมก็กรีดไปเทื่อนึงแล้ว บ่ได้ถ่ายแต่ว่างวดนี้มันครบ มันก็โดนพอสมควรเลยก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งว่า มันอยู่จังไดไปจังไดมาจังไดเจริญงอกงามส่ำใดก็ส่ำนี้แหล้วครับเพื่อนๆตามที่เห็นเลยครับนี่ มะพร้าวบอนไซอยู่ในรูปแบบมิชลินครับ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ครับผมครับครับผู้ใดเบิ่งแล้ว ถูกอกถูกใจพอใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เลยครับ ช่อง ประภาสมะพร้าวบอนไซเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ